You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill. Legendary. An enemy has been defeated. Legendary. Legendary. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed. You have defeated an enemy. Double kill. Ultimate.
Get ready to die! That's the price you pay for messing with me.
Triple.
มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่น capheny อีกแล้วนะ แบบเล่นแบบละเอียดละเอียดแบบหมดเปลือกไปเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูการเล่นนะ ของซีซั่น 18 ไม่รู้โดนปรับหรือโดน nerf มานะ รอดูนะ อันนี้ผมยังไม่ออกของนะ ผมจะรอดูว่าเขาจะออกอะไร เหมือนจะดูไปแล้วว่าไม่ช่างมันเถอะ ถือว่าโมฆะเมื่อกี้ นี่เราก็เปิดมาแล้วก็ใส่ก่อนเลยครับ ยืนหวดเลยกลัวที่ไหน ก็มาเจ้าแรกเหรอ ก็มาดิ ยิงมา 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 โอเคเขากดหิวแล้ว เรายังไม่กดนะ เรารอให้เขาแหลมแหลมแหลม เราจะเก็บไว้ พยายามรัดคลิปด้วยนะ เราจะได้เงินเยอะกว่าฝ่ายตรงข้าม อ้าวฟิกมางี้ กดฮิว ตายดีครับ กดมานะ <laughs> มาอย่างนี้ เขาไม่ได้ดูพลังแฝงเรานะเมื่อกี้ ก็โดนไปห้าวโอเค เพื่อนเราได้บูนะ ซิปทำดีแล้ว ถึงเราจะไม่ได้ไปช่วยก็เถอะ โอเค จังหวะนี้เราก็กดฝ่ายตรงข้ามได้สบายๆแล้วกลับบ้านดีกว่านะ เหมือนป่าเราเมื่อกี้ไม่ได้ดูแมปเหมือนป่าเราจะโดนนะ
Care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เมื่อกี้มาแต่โฟกัสกับไอ้นี่อยู่กำลังหวดมันๆเลย เพียนของขึ้นแล้วเดี๋ยวเจอกู ยังเอา เดี๋ยวผมออกดูดเลือดมาสักหน่อยนะเอาไว้เทรด นี่หวดไปหวดไปนี่เล่น การเล่นนะดูไว้นะดูไว้นะ เราอย่าไปกลัวเล่นเล่นหวดหวดไป ต่อเลือดได้ต่อเลือด พุ่งยิงเอาเหรอเอาเหรอ เราโหดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ถึงจะปรับมาอะไร capheny บอกเมนเป็นเมนอะนะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเล่นยิ่งเบื่อ เล่นตัวเดิมๆแล้วมันเบื่อ หวดเลย หวดเลยโอเคได้แล้วเนี่ยตัวเนี้ย ตายโอเคบวกไป โอเค ยิง เฮ้ยรีบอมเลย โอ้โดนขาดหมดเลย นี่เราก็หวดเลยกลัวที่ไหนล่ะเข้ามาหิวเหรอ ตายไป ก็มาดีครับ ไม่ได้กลัวที่ไหน เป็นการเล่นที่ ห้าวหาญมากเลยแครี่ เป็นตัวที่เล่นสนุกมากนี่ดีนี่ดีจะเอาปะล่ะ นี่เราก็พยายามตัดเวฟตัดคลิปตัดอะไรให้หมด โอเคเพื่อนเรามานะเราไม่กลัวนะมาเราอะ โอเคกลับบ้านไม่กลับดีกว่า ว่าจะกลับมาแต่ว่าคลิปมาเราดูคลิปมาเราเผื่อเราได้เวฟสักหน่อยนึง แต่ก็อันตรายนะของอย่างนี้ เราอาจจะโดนได้เวลาเลือดเราเหลือน้อยอะ โอเคเราเห็นป่าแล้วนะ ป่าเขา อยู่ล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคเพื่อนเราฆ่าได้ แล้วก็สบายไปอย่างนี้ ไป หวดเลย ปืนโตเหลือเกิน โดนปรับมาแต่ก็ยังโหดอยู่นะโอเคเราก็สาดอันตีไปเลยสาดอันตีไปเลยสาดอันตีไปเลย
Pay for messing with me.
ได้คิวอีกแล้วอะ ตี จะบอกเทคนิคอะไรดีอะ คิดไม่ออกเลยอะ ตัวเองก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอก กากซะด้วยซ้ำ
There are many languages.
เนี่ยพยายามเนี่ยเลเซอร์เอาไปตอดเขานะ พยายามไม่ต้องกดบ่อยพยายามกดสลับกันไปกดสลับกันมา ดูวิธีการเล่นนี้ พยายามดูไว้โอเคก็เราจะได้หรือเปล่า โอ้ใจไม่ถึง หวดเลยเนี่ยไล่เลยไล่เลยก็มาดิ เฮ้ยกดวิ่งก็มา สาดเลยตายนะเออตายนะตายนะ อุ้ย เอ้ยอุ้ยมีติดขี้ โอเคเขาได้แต่ตัดบัฟไป เอาหิวอะไรมึงเนี่ยหิวอะไรมึงเนี่ย ชื่อตัวเฮียอะไรวะเนี่ย อิลูเมียอิลูเมีย อิลูเมีย ห้าวเหลือเกิน ตัวเรานี่ชนะทางเกือบทุกตัวเลยนะ แต่ว่า น่าจะแพ้โมเลนถ้าเกิด late game โมเลน ดีๆก็ capheny ได้ ถ้า skill ดีๆ skill แม่นๆนะ โอเคเราก็อยู่เฉยๆเราก็เอามังกรไปเลยนะไม่ต้องรอป่าหรอก ทำตัวให้มีประโยชน์ โอเค อันนี้เราก็สลับได้นะแต่ว่า เราดูไปก่อนเฮ้ยก็ตกอะไรเนี่ย เหมือนข้างบนจะโดนเรียบร้อย ไปทันไหมเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ สาดอันตีไปเลยครับสาดอันตีไปเลยไม่ได้กลัวหรอก เอาเหรอ เจ็บเจ็บ แต่ว่าเบามากเลยเลเซอร์เบาลงเยอะเลย โดน เฮ้ยปลดลง เออ ก็มาดิ ก็มาโมเลนอยู่วะ โดนไป2ดอกถึงก็วิ่งหนีห่างจกตูด รู้เรื่อง โอเคเรารอป้อมเลยเนี่ย เพื่อนเราน่าจะรู้แล้วมั้งว่าควรจะไปไหน ตัดเลือด เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ยอะไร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  เกิดขนาดนี้ จะเอาอะไรกับผมอีก จะเอาอะไรกับผมอีก จะเอาอะไรกับผมอีกนี่ดูสเต็ปไว้ ไว้นะทุกคนดูไว้ หลบแบบดิจิตอลเมื่อกี้ หลบยิง ปุ๊บ โอ้เบามาก เลเซอร์เนี่ย ไม่แรงเหมือน เมื่อก่อนเลย มาดิกลัวที่ไหนอะ หวดไปดิ หวดไปดิหวดไปดิอุ้ยโดนขัดอุ้ยตายแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ตายวะ ขอโทษทุกคนช่วยข้าด้วย ฝากลูกเมียข้าด้วย ผมออกดูดเลือดนี่ผมไม่ออกเป็น ฟัสซัมโบนะ ออกเป็นเนี่ยเดอะบีทเนี่ย โหดมาก มั้ง ไม่หรอกมันยิงสนุกดี เราไม่ได้ตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขา DPS แบบจ๋าเลย แบบยิงต่อเนื่องเพราะว่าเดอะบีทน่าจะคุ้มกว่าราคาถูกด้วย damage อีกตั้ง100 เว้นโอเค2ตัวนะ สายน้ำตีใส่ได้นะ สายใส่ได้สตันเข้ามาหลบปึ๊บ อะไรมาหลอดหิวเหรอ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  หิวนะหิวนะ โอเคก็มาก็มาก็มา นี่ ของจริงว่ะ ดูคนเล่นด้วยจะมาลองกับพี่ เอาแล้วของมาตีอะไรกูเนี่ย เกือบตาย เฮ้ยอยู่กันดี ไม่มีคนช่วยโอเคได้อยู่ แล้วก็โดดเลือดทีละนิดทีละหน่อยนะ ที่50โอเคกลับบ้าน น่าจะขาดแล้วนะเกมเนี้ยขาดเกินเลยแหละ damage ก็แสนล้านนะ เล่น carry ต้อง damage แบบนี้นะครับดูไว้นะน้องๆหนูๆขอโทษด้วย พูดจาหยาบคาย
Best friend.
ไป ขี้มันเบา เสียดายนะ เวลาเปลี่ยนเป็นเลเซอร์มันเบาลงเยอะ แล้วออกจากเกาะเราผมจะรอดักนะ เพื่อมีตัวแหลมมาผมว่าผมสู้ได้หลายตัวเลยเนี่ยมาดิ4-3ตัวได้ไหม ขอโดนลุม3ตัวเลยได้ไหม ขอโดนลุม3ตัวเลยได้ไหมอะไรมาแบบหิวอะไรเนี่ยหิวอะไรเนี่ย เอาฟอร์เรนอยู่ในป่าฟอร์เรนอยู่ในป่าเหรอ สามตีเข้าไปไล่เลยครับไล่เลย ไล่เลยหิวหิวหิวข้าวหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แต่คือผม ไม่เข้ากันเลย10เข้าแล้วนะเมื่อกี้ผมเข้าสุดแล้ว เต็มที่แล้วเมื่อกี้ ขอโทษด้วย ขอบคุณที่เที่ยวงานเก็บงานเอ้า มันก็ต้องอยู่แล้วอะ carry ตัวนี้มันของแท้ ใส่หัว ใส่ล้วงว่าผิด ไล่ลุยแบบ ไม่กลัว แค่แต่สิ่งเฮ้ยโอ้โหตายอย่างเงี้ย เพื่อนกูมาเลยก็มาดิ ตายไป เพื่อนผมเยอะเพื่อนผมเยอะตายไปตายไป ตายไป ก็มาดี เหลือมาเล่นตัวเดียว ถ้าไฟเมื่อกี้ผมอยู่นะน่าจะจบเกมเลยแหละ แต่ตายไปแล้วจบไปเนี่ย จบไปเนี่ย ไม่น่าจบนะ โอ้ยโมเดลตีแดงจังวะ ผู้เฒ่าเฮ้ย โอเค ไป ก็ตัดบัฟไปเลยเนาะทุกคนดูไว้นะครับทุกคนชม ดูไว้นะฮะ นี่นะ ก็ดูไว้ค่ะก็หยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ โคตรปั่น โอเค3ตัวข้างล่าง4ตัวนะ อยากโดนลุมก็มา อะไรหิวอะไรพอเล่นหิวอะไร ก็มาดิก็อยากโดนลุมมาดิ มาดิ สารันตีไล่เลยก็มาดิ ก็เข้ามาใจก็เข้ามาไปเพื่อนลุย ไปดิอุ้ยโอ้โห เอ้ยช้าเหลือเกิน ต้องอย่างนี้ดิ โหถ้าเมื่อกี้ไปเร็วกว่านี้นะได้หมดทุกตัวละ damage ผมแรงขนาดนี้ หิววะหิววะพอเล็ดหิววะหิววะ ก็ไม่ได้เสียว่า โอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป ตอนนี้ก็อยากให้ Subscribe มาก จะได้ผ่านเกณฑ์นะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จวบ